สาวหนุ่ยโยกไหลแต่ใจไม่ลืมสตอ อยู่กทมไม่ลืมโลกต่อโลกเรียง
นี้เรามาพบกับสาวใต้ขายรถนะคะจ๋าอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงวานนะคะ
สาวหนุ่ยเหมือนเดิมน้ำกินน้ำชุบแกงเลียง
วันนี้จ๋าจะพาทุกท่านนะคะมาชมรถรุ่นใหม่
ไม่ลืมสำเนียง นางลุงโน
สองพันยี่สิบสองนะคะอ่า
รา
ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว Cab Four นะคะ สี่ประตูค่ะ L D A ค่ะ เครื่อง พันเก้าร้อย นะคะ สิ่งแรกที่เขาจะเปลี่ยนเลยก็คือจะเป็นกระจังหน้าอย่างนี้นะคะ เป็นไงคะ ดูดี สปอร์ต แล้วก็พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ อ่า ขนาดล้อนะคะ จะเป็นล้อขอบ สิบหก นะคะ อ่า เดี๋ยวให้กล้องนะคะ พาชมรอบคันนะคะ ตามมาเลย อ่า รุ่นนี้นะคะที่จะเปลี่ยนนะคะ ก็คือว่าตรงขอบไฟท้ายนะคะ จะเป็นสี เทาดำเนาะ สีเทาเนาะ เขาเรียกว่าสีเทา อ่า สีเทาให้ดู อ่า นี่เลยค่ะ พร้อมกล้องมองหลังนะคะ ค่ะ อ่า โอเค รุ่นนี้ก็จะเป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าภายในของเขาอะ จะเดี๋ยวให้พี่เพื่อนๆชมนะคะ อ่า ภายในนะคะ พร้อมจะมีหน้าจอให้นะคะ ส่วนเบาะของเรานะคะ ก็คือว่าตัวที่เปลี่ยนก็คือจะเป็นเบาะนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเดินได้สีขาวนะคะ ตรงนี้จะห่อห่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หุ้มสรีระเรานะคะ เพื่อ ให้นั่งแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวกล้องชมเลย นี่เลยค่ะ อ่า เหมือนกันค่ะ ตรงขอบตรงนี้ค่ะ จะห่อหุ้มสรีระเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี ที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้นะคะ พร้อม ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ยังแกะไม่ได้เนาะ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะคะ สามารถเอาลงได้เนาะ โอเค ส่วนรุ่นเจ้า Cab Four ตัวนี้ L D A นะคะ จะมีด้วยกัน สาม สีด้วยกันนะคะ จะมีสีขาวที่ละที่จะให้ชมอยู่เนาะ แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีดำค่ะ ส่วนเจ้ารุ่นนี้นะคะ Cab Four ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน นะคะ อ่า ไม่ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียดกันแล้ว ไม่ว่าอาชีพไหน จะพร้อมจบและพร้อมดันทุกเคสนะคะ ไม่ว่าจะง่ายหรือจะยากนะคะ ขอให้ คุณทักมาหาจ๋านะคะ ยินดีรับคำปรึกษาค่ะ จะติดแบ็คลิสต์นะคะ เคยพักหนี้ล่าช้าบ้าง อายุไม่ถึงบ้างนะคะ อาจจะเป็นอาชีพค้าขาย ไม่ได้เดินบัญชี สามารถทักมาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ โอเคค่ะ โอกาสหน้านะคะจ๋าจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ฝากกดติดตามและติชมกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ